สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง เบสศรัญญานะครับ ช่องของน้องเบสนะครับนี่หน้าตาของน้องเบสเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมารีวิวนี่ Elava Thailand นะก็เป็นเบาะรอง นอนหรือรองนั่งสำหรับเด็ก กันแหวะนม หรือนอนเล่นก็ได้นะฮะอย่างเนี้ยนะครับอย่างที่น้องเบสเล่นนะครับก็กันแหวะนมเวลาที่น้องกินนมแม่แล้วนะครับนะก็อาจจะจับเรือก็ได้นะฮะก่อนแล้วค่อยมาวางก็ได้ หรือนะกินนมเสร็จก็มานั่งพักตรงนี้ก่อนก็ได้ นะน้องเบสก็ชอบนะครับอันเนี้ย เขาก็ นะ ผ้านิ่มดีนะครับ ซึ่งคุณแม่ก็ได้สั่งซื้อมาให้น้องเบสทาง Elava Thailand นะครับแฟนเพจของเขา ก็สั่งมาแล้วน้องก็ใช้ทุกวันนะหลังจากที่ น้องเบสกินนมแม่เสร็จแล้วก็จะมานอนพักอยู่ตรงนี้นะบางทีผมเองก็จับเลอก่อน จับเลอน้องก่อนเสร็จแล้วก็เอามานอนสักพักหนึ่ง นะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ นะ 30-40 นาทีอย่างเงี้ยเพื่อให้น้องนั้น นะนมจะได้นะลงกระเพาะอย่างเต็มที่ เพราะบางทีน้องกินนม นะชอบอมไว้นะไม่กลืน แล้วเวลาที่วางหรือเอาไปนอนเนี่ยน้ำนมก็จะไหลออกจากปาก หรือเขาแหวะออกมาแต่ถ้ามานอนตรงนี้สักพักหนึ่งมันก็จะช่วยได้เพราะหัวมันจะสูง แล้วน้องก็สามารถนอนเล่นได้นะครับ อันนี้ก็คือ นะ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่คุณผู้ชมถามเข้ามาว่าในเรื่องของ การป้องกันนะครับการแหวะนมของน้องเบส ใช้ผลิตภัณฑ์ของอะไรนะครับน้องก็ใช้ของ Elava Thailand นะยังเป็นอย่างนี้นะครับคุณแม่ก็สั่งซื้อมาให้ ก็สบายนะครับนะบางทีก็หลับคา ที่นอนนี้เลยหลับคาเบาะนี้เลยนะครับพอหลับคาเบาะเสร็จ นะผมเองก็จะอุ้มไป ไว้บนที่นอนอีกนะครับซึ่งน้องเบสเองนะครับมีเตียงของตัวเองแต่ไม่นอน นะก็จะมานอนกับคุณพ่อคุณแม่ตรงกลาง นะเตียง6 ฟุตก็แบ่งกันคนละ นะส่วนคนละส่วน3ส่วนน้องเบสมาแย่งนอน <laughs> นี่ก็คืออีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับที่ผมกับภรรยา นะไว้ใช้เลี้ยงน้องเบส อันนี้ก็จากประสบการณ์เองก็โอเคนะครับก็ใช้ได้นะครับป้องกันนะในเรื่องของการแหวะนมแล้วก็ ไว้ให้น้องนอนเล่นนะครับ แต่ผมเองก็นะเพื่อป้องกันไม่ให้น้องอึดอัดมากก็จะเอาเลยก่อนแล้วค่อยมานอน น้องก็จะสบาย นะครับนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ เข้ามารับชมช่องน้องเบสศรัญญาคลิปหน้านะครับผมเองคุณพ่อคุณแม่จะมีผลิตภัณฑ์อะไรหรือมีอะไรดีๆ มาแนะนำกับคุณผู้ชมก็โปรดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเองกับน้องเบสและคุณแม่ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับงอแงแล้ว <laughs> ทักทายคุณผู้ชมหน่อย ฮะ ทักทายแบบนี้เหรอ <laughs>